พอดแคสต์ ปริศนา Voynich Manuscript กับภาษาที่ไม่เหมือนใคร ตำราออยนิช ปริศนาการเขียนโบราณที่ยังไม่ถูก ถอดรหัส ประวัติ และการค้นพบ ต้นฉบับวอยนิชเป็นหนังสือโบราณปริศนาที่ยังไม่มีใครสามารถถอดความได้ หนังสือเล่มนี้มีอายุราวกลางถึงปลายศตวรรษที่ 15 และถูกตั้งชื่อตามวิลฟริด มิเชล วอยนิช วิลฟริด เอ็ม วอยนิช นักค้าหนังสือเชื้อสาย โปแลนด์อเมริกัน ผู้ซึ่งค้นพบและซื้อหนังสือเล่มนี้ในปีคศ 1912 โดยผู้พบเจอวอยนิชค้นตำราลึกลับนี้ได้จากหอสมุดของวิลลา มอนดรากอนใกล้กรุงโรม และนำมาจัดเก็บไว้ภายหลังที่ห้องสมุดตำราหายากไบเน็กของมหาวิทยาลัยเยล ต้นฉบับเล่มนี้ประกอบด้วยหน้ากระดาษหนังลูกวัว เวลลัม หลายร้อยหน้า รวมถึงแผ่นพับรูปแบบต่างๆ มีทั้งหมดประมาณ 240 หน้า เชื่อว่ามีหน้าหายไปบางส่วน เนื้อหาเขียนจากซ้ายไปขวา ประกอบด้วยตัวหนังสือภาษาโวอินิชที่ไม่รู้จักและมีรูปภาพประกอบมากมาย ทั้งพืชที่ไม่เคยพบเห็น ตัวละครสัตว์ เครื่องหมายโหราศาสตร์ และสตรีเปลือย ลงอ่างน้ำสิ่งต่างๆ ภาพวาดเหล่านี้แบ่งเป็นส่วนต่างๆ เช่น ส่วนพฤกษศาสตร์ที่มีภาพพืชมากกว่า 113 ชนิด หรือส่วนดาราศาสตร์ที่มีแผนผังดวงดาว และราศีต่างๆ ผู้เชี่ยวชาญตีความว่า ต้นฉบับอาจเป็นตำราที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพร โหราศาสตร์ หรือแพทย์โบราณ แต่ภาพประกอบที่ประหลาดยังคงสร้างคำถามต่อเนื่อง ลักษณะเฉพาะของต้นฉบับวอยนิชตัวอักษรในต้นฉบับวอยนิชมองไม่ออกว่าเป็นอักษรภาษาใดที่รู้จัก บางคนเรียกว่าวอยนิเชส คำแต่ละคำมักมีความยาวใกล้เคียงกัน มักอยู่ระหว่าง 210 ตัวอักษร และไม่มีคำสั้นเพียงตัวอักษรเดียวเลย นอกจากนี้ไม่มีเครื่องหมายวรรคตอนที่ชัดเจนทำให้ยากต่อการแบ่งวิเคราะห์วลี หรือประโยค การจัดเรียงคำและประโยคดูผิดปกติในบางหน้าเดียวกัน พบว่าคำเดียวกันซ้ำติดกันหลายครั้งสูงสุดถึง 5 ครั้ง และคำที่ต่างกันเพียงอักษรเดียวก็ปรากฏซ้ำอย่างถี่ถ้วนเช่นกัน นักวิจัยพบว่าสถิติการกระจายความถี่ของคำในวอยนิชมีลักษณะซิฟเฟียน คล้ายกับภาษาธรรมชาติทั่วไป แต่ความต่อเนื่องและโครงสร้างภายในตัวอักษรกลับดูไม่สอดคล้องกับภาษาใดๆที่รู้จัก อีกทั้งต้นฉบับนี้ไม่มีข้อความอื่นที่ช่วยในการตีความ เช่น คำอธิบายใต้ภาพ หรือดัชนีใดๆ จึงยิ่งเสริมความลึกลับว่ายังไม่มีร่องรอยเชื่อมโยงกับภาษามนุษย์ปกติ ในภาพตัวอย่างหนึ่งของต้นฉบับวอยนิชแสดงหน้ากระดาษเต็มไปด้วยตัวอักษรลึกลับ และลวดลายดาว รูปดอกไม้8แฉก ประดับในช่องว่าง แสดงตำแหน่งคล้ายรายการในสูตรยา โดยข้อความเหล่านี้จัดวางต่อกันเป็นบรรทัดเรียงแบบไม่ตรงกับโครงสร้างภาษาใดที่คุ้นเคย ตัวอักษรในต้นฉบับนี้ดูคล้ายเป็นคำเป็นวลี แต่คำต่างๆ กลับมีแบบแผนซ้ำซาก เช่น คำเริ่มต้นบรรทัดมักลงท้ายด้วยอักษรตัวเดิม ทำให้ไม่มีการสร้างประโยคที่ชัดเจน เช่น ภาษาอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้นักภาษาศาสตร์และนักสถิติได้แต่สันนิษฐานว่า โครงสร้างเหล่านี้อาจเป็นผลจากการเข้ารหัส หรือภาษาเทียมบางอย่าง มากกว่าภาษาตามธรรมชาติ ความพยายามถอดรหัสและทฤษฎีต่างๆ ต้นฉบับวอยนิชดึง ดูดความสนใจจากนักโบราณคดี นักภาษาศาสตร์ และนักถอดรหัสจำนวนมาก ทั้งจากสถาบันวิชาการ และองค์กรด้านข่าวกรองของโลก ตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 เป็นต้นมา มีนักถอดรหัสชื่อ ดังอย่าง วิลเลียม วิดดิงตัน เคอร์เรอร์ และคู่สามีภรรยาวิลเลียม และเอลิซาเบธ ฟริดแมน ซึ่งเป็นนักเข้ารหัสชั้น แนวหน้าสมัยสงครามโลก พยายามศึกษาหลายปี แต่ก็ไม่สามารถไขรหัสได้ หลายครั้งถึงกับมีข่าวว่าองค์การด้านข่าวกรอง เช่น NSA มีทีมวิเคราะห์ โดยใช้คอมพิวเตอร์ร่วมยุค แต่ก็ยังไม่เผยผลที่แน่ชัด นักวิทยาศาสตร์ด้านสารคดีอย่าง จอห์น แมนลีย์ จอห์น เอ็ม แมนลีย์ เคยกล่าวว่าต้นฉบับวอยนิชเป็นตำราโบราณที่ลึกลับที่สุดในโลก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่ยังรอการคลี่คลาย มีหลายทฤษฎีพยายามอธิบายที่มาของวอยนิชรวมทั้งแนวคิดว่ามันคือภาษารหัสสลับ ไซเฟอร์ หรือภาษาเทียมที่ผู้เขียนสร้างขึ้นเองโดยไม่มีความหมายจริง บ้างเชื่อว่าอาจเป็นตำราด้านคาถา หรือเล่นแร่แปรธาตุที่ใช้สัญลักษณ์ปิดบังเนื้อหา บางคนเสนอว่าเป็นของปลอม hoax สร้างขึ้นในยุคกลาง เพื่อหลอกลวงนักสะสม หนังสือ แพง ทฤษฎีสุดวิปริตที่กล่าวถึง เช่น เป็นงานเขียนที่เกิดจากภาวะหลงผิด กลอสโซลาเลีย แต่ละทฤษฎียังไม่สามารถยืนยันหรือปฏิเสธได้ เพราะขาดหลักฐานชัดเจน โครงสร้างภาษาและรูปแบบข้อความที่แตกต่าง ในภาษาที่มนุษย์ใช้ทั่วไป มักจะมี โครงสร้างทางไวยากรณ์ หรือกลุ่มคำเด่นที่ทำหน้าที่สำคัญ เช่น คำนำหน้า หรือคำลงท้าย บ่งบอกหน้าที่ของคำ แถมยังมีคำสั้น เช่น คำเชื่อม และ ของ ปรากฏซ้ำบ่อย ตามความถี่ในการใช้งาน การแจกแจงความถี่ของคำในภาษาธรรมชาติ จะตกกระจายตามกฎ Zipf's Law โดยคำศัพท์หลักจะใช้บ่อย อีกทั้ง ภาษาธรรมชาติจะมีเครื่องหมายวรรคตอน ช่วยแบ่งประโยค ตำราโวอินิตมีลักษณะบางอย่างคล้ายภาษาจริง เช่น สถิติความถี่ของคำเป็นไปตาม Zipfian Distribution และดัชนีความซับซ้อนทางคำ MATTR เปรียบเทียบได้กับภาษาอื่น แต่เมื่อดูรายละเอียดแล้ว รูปแบบของข้อความกลับแตกต่างไปมาก ทุกคำมีความยาวคงที่ ไม่มีคำสั้น จึงไม่มีคำเชื่อมปกติ และคำเดียวกันกลับซ้ำกันติดๆกันบ่อยกว่าที่จะเกิดในภาษาทั่วไป นอกจากนี้การเว้นวรรคในต้นฉบับอาจไม่ได้แสดงคำแบบภาษาปกติเสมอไป ยิ่งทำให้ไม่สามารถจับโครงสร้างประโยคได้ ลักษณะเหล่านี้คำที่ดูเหมือนกันทั่วทั้งเล่ม รูปแบบประโยคที่ซ้ำเดิม และการเว้นวรรคที่แปลกตาทำให้ตำราออยนิดไม่เข้ากับรูปแบบภาษาตามธรรมชาติของมนุษย์ที่เรารู้จัก กล่าวโดยสรุป แม้สถิติพื้นฐานของมันจะคล้ายภาษาจริง แต่การจัดวางและรูปแบบของข้อความในต้นฉบับนี้ก็ยังไม่มีภาษาใดเหมือนกัน ทำให้ยังไม่อาจพิสูจน์ความหมายใดได้ สรุปและคำถามปลายเปิดปริศนาตำราออยนิดยังคงสร้างความสงสัยให้โลก วิชาการต่างพยายามรวบรวมหลักฐานใหม่ และใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการวิเคราะห์ เช่น ปัญญาประดิษฐ์ช่วยทดสอบรูปแบบภาษา แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มียัน หรือสมการใดที่ถอดรหัสได้สำเร็จ เรารู้เพียงว่าต้นฉบับนี้มีโครงสร้างสม่ำเสมอ บางอย่างคล้ายภาษาจริง แต่ก็ผสมผสานรูปแบบที่ผิดปกติไม่เหมือนภาษาใด แม้จะมีทฤษฎีและการค้นพบใหม่เกิดขึ้นเสมอ จนเรียกได้ว่าเป็นปริศนาเอกของโลกหนึ่งเล่ม แต่เราก็ยังไม่อาจตัดสินชัดว่า สิ่งนี้คือ หนังสือ เวทมนต์ ตำราวิทยาศาสตร์ หรือสิ่งหลอกลวง ท้ายที่สุดปริศนาเหล่านี้ยังรอการคลี่คลาย ทิ้งคำถามให้เราได้คิดต่อว่า แล้วต้นฉบับ Voynich แท้จริง แล้วมีเรื่องราวหรือความหมายอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง ตัวอักษรปริศนานี้ เราจึงยังคงตั้งคำถามต่อไปว่า โลกสามารถค้นพบกุญแจไขความลับเล่มนี้ได้เมื่อใด และถ้ามีกุญแจอยู่จริง มันจะเป็นประโยชน์อย่างไรต่อความเข้าใจในประวัติศาสตร์และภาษาในอดีต